มลค่ะ มีคำถามจากมหัศจรรย์น้ำปัสสาวะว่า ลำไส้อักเสบเกิดจากอะไร แก้ไขอย่างไร
นะโรคแต่ละโรคลำไส้อักเสบก็ตามหรือโรคใดๆก็ตามนะนะ มันก็มีสาเหตุมาจากมันมีพิษใจ มีพิษกาย <laughs> ที่มันไม่สมดุลในชีวิต นะแล้วชีวิตก็ผลักดันพิษเหล่านั้นออกไปทางใดก็แล้วแต่ ที่ลำไส้เนี่ยมันผลักดันไปที่ลำไส้มันมีวิบากพิษนั้นก็มีวิบากร้ายที่ผลักดันไปที่ลำไส้ นะ มันก็ไปกองที่ลำไส้เยอะมันก็เกิดการอักเสบที่ลำไส้ นะถ้าเราจะแก้ไขก็แก้ที่ต้นเหตุ นะแก้ที่ต้นเหตุก็ นะจาก ก็ทำพิษใจเนี่ยก็ทำใจไร้ทุกข์ใจดีงามรู้เพียรรู้พักเพิ่มอริยศีลไป นะทำใจยินดีใน แต่ละสถานการณ์ให้ได้นะ อันนี้ก็พยายามฝึกไปนะไปเป็นลำดับลำดับนะลองเรียนรู้เพิ่มนะในหนังสืออริยศีลรักษาโรคก็มีนะมีหนังสือสารพัดเลยนะหรือดูใน ยูทูป ก็ได้ นะ หลักการทำใจให้หายโรคเร็วอย่างนี้เป็นต้นนะก็มีหลายอย่างนะ มีหลายอย่างที่ ต้องศึกษาได้บททบทวนธรรม นะเทคนิคทำใจให้หายโรคเร็วนะอริยศีลรักษาโรคอย่างเงี้ยจริงๆใช้ได้ทุกโรคกันนะที่อาจารย์พูดเนี่ยนะพี่น้องลองศึกษาดูเพิ่มศีลไปเป็นลำดับ ทีนี้ในด้านสมดุลร้อนเย็นด้าน ร่างกายนั้นก็ลองดูตรวจสอบว่าเราเป็นร้อนเย็นไม่สมดุลแบบไหนเราจะกินหรือว่าสัมผัสสิ่งที่มีฤทธิ์เย็นฤทธิ์ร้อนฤทธิ์ร้อนเย็นผสมกัน ก็สัมผัสดู นะสัมผัสดูว่าอะไรสบายก็ใช้ด้านนั้น ไปปรับสมดุล ไม่ว่าจะเป็นอาหารกายบริหาร หรือวิธีใดๆก็ตามนะ <coughs> อย่างเงี้ยเป็นต้นนะก็ทำให้รู้สึกสบาย โรคมันจะลดลงได้ นะโดยว่าถ้าลำไส้อักเสบในส่วนใหญ่การแก้ไขที่ถูกกันก็จะมีการรับประทานอาหารที่สมดุลเนี่ยลดละเลิกเนื้อสัตว์ และผลิตภัณฑ์จากสัตว์เท่าที่จะทำได้ นะทานอาหารรสไม่จัดใช้เกลือเป็นหลักในการปรุงอาหาร นะแล้วปรับร้อนเย็นให้มันพอเหมาะ นะให้มันรู้สึกเบาท้องสบายเบากายมีกำลังอิ่มนาน นะก็จะช่วยได้มาก นะแล้วก็มีการสวนล้างลำไส้ใหญ่ช่วยนะมีการดื่มสมุนไพรที่ถูกกันส่วนใหญ่ถ้าลำไส้อักเสบมักจะเกิดจากภาวะร้อนเกิน นะเป็นส่วนใหญ่ นะก็ใช้สิ่งที่มีฤทธิ์เย็นเข้าไปช่วย นะอย่างไรก็ตามต้องดูด้วยนะว่าใช้แล้วมันสบายหรือไม่สบาย นะถ้าสบายก็ใช้ต่อไปได้ถ้าไม่สบายก็ใช้ร้อนเย็นผสมกันหรือร้อนเข้าไปช่วยก็ได้นะ เพราะงั้นก็ลองลองทดลองดูนะทานสมุนไพรที่ถูกกันสมุนไพรที่ทานแล้วรู้สึกสบาย นะเบื้องต้นลองใช้ฤทธิ์เย็นดูก่อนก็ได้ นะยานางใบเตยอ่อมแซบอะไรเงี้ยเป็นต้นนะที่เป็น ที่มีฤทธิ์เย็น นะก็ลองใช้ดูก็ได้แล้วก็มีการสวนล้างลำไส้ด้วยสมุนไพรที่ถูกกัน อาจจะเป็นน้ำธรรมดาน้ำเปล่า นะน้ำน้ำน้ำธรรมดาน้ำอุ่นเล็กน้อยนะน้ำปัสสาวะหรือน้ำสมุนไพรฤทธิ์ร้อนเย็นที่ถูกกันกับเรา ก็ส่วนล้างลำไส้เท่าที่รู้สึกสบายก็ จะช่วยได้ดีนะ ส่วนใหญ่ทำประมาณนี้ก็จะดีขึ้นแล้วถ้าไม่ดีขึ้นก็ยังใช้วิธีถอนพิษอื่นๆเพิ่มเติมไปนะในยาเก้าเม็ดนะก็ลองดูก็ได้นะ ว่าใช้แบบไหนที่มันถูกกัน นะก็เลือกใช้ตัวนั้นที่เข้าไปเสริมเติมเต็มกันเข้าไป นะเมื่อมันสมดุลปุ๊บอาการอักเสบมันจะลดลง นะมันไม่มีพิษแล้วมันก็ไม่ต้องอักเสบละ นะชีวิตก็ไม่มีอาการ นะปวดบวมแดงร้อนต่างๆนะเพราะว่าพิษมันหมดไปชีวิตก็ ซ่อมสร้างร่างกายได้ดีเขาจะซ่อมสร้างเข้าไปขับสิ่งที่เป็นพิษออกมันก็จะ หายการอักเสบได้ นะอ้าวลองปฏิบัติดูนะ ลองดูเออมันมีอันนึงว่าถ้ามันมีอาการแสบท้องแสบไส้ขึ้นมาก็ลองใช้พวกรสฝาดเข้าไปร่วมด้วยก็ได้นะ อะไรก็ได้ที่รสฝาดผสมกับสมุนไพร ฤทธิ์ร้อนเย็นที่ถูกกันน่ะก็เข้าไปร่วมได้ถ้าที่รู้สึกสบาย อย่างถ้ากล้วยก็ หนึ่งถึงสาม ข้อนิ้วมือ นะก็ได้นะต่อครั้งนะเช้ากับวันเย็นก่อนนอนทานได้นะทานเข้าไปได้กล้วยดิบ นะหรือจะเป็น ปลีกล้วยก็ได้ นะปลีกล้วยปั่นกับน้ำเปล่าหรือต้มกับน้ำนะดื่ม นะเท่าที่เราต้มเท่าที่ประมาณเดือด สามถึงห้า นาที นะแล้วก็ เอามาดื่มนะคือเอามาผสมกับสมุนไพรฤทธิ์ร้อนเย็นที่ถูกกันแล้วก็ดื่มเข้าไปได้ หรือจะใช้ พวก น้ำต้นกล้วยนะเอาหางช้อนเสียบเข้าไปในต้นกล้วยมันก็จะมีน้ำไหลออกมา หรือตัดใบมันก็จะมีน้ำไหลมาแล้วก็ ลองเอาน้ำดื่มกินครั้งละประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนก็ได้นะอันนี้ก็จะใช้ได้เหมือนกัน นะ ก็ดูว่าทานแล้วมันถูกกันไหมสบายไหมนะแล้วตัวฝาดๆอื่นๆก็ได้ประมาณครึ่งถึงหนึ่งกำมือ นะต่อน้ำหนึ่งถึงสามแก้วแก้วหนึ่งก็ประมาณสองร้อยซีซี นะต้มเดือดประมาณ สามถึงห้า นาที นะผสมน้ำสมุนไพร ฤทธิ์ร้อนเย็นที่ถูกกันกับเราอ่ะนะที่ทานแล้วสบายนะนั่นแหละนะก็จะช่วยเข้าไป นะสมานแผลได้ดีถ้าสมมติมีการแผลอักเสบแล้วก็มีแผลอยู่ข้างใน นะมันปวดแสบนะอย่างเงี้ย นะถ้า มีแผลก็สมานแผลได้ดีนะ นอกนั้นก็ใช้วิธีอื่นๆ ที่อาจารย์ว่ามานั้นนะก็จะ ช่วย ถ้าทำได้ดีได้ถูกต้องมันก็จะ ดีขึ้นได้อย่างมหัศจรรย์นะเอาลองปฏิบัติดู นะ เชิญท่านต่อไป